อิสราเอลยืนยันว่าฮามาสคืนศพ สนธยา อัครศรี ตัวประกันชาวไทยแล้ว เว็บไซต์ i24 News ของสถานีโทรทัศน์อิสราเอลรายงานว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอล IDF ประกาศในวันอาทิตย์ 19 ตุลาคม 2568 ว่าร่างผู้เสียชีวิตที่กลุ่มฮามาสส่งคืนเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาคือร่างของนายสนธยา อัครศรีคนงานเกษตร จากประเทศไทย อายุ 30 ปี ซึ่งถูกกลุ่มฮามาสลักพาตัวไประหว่างการโจมตีอิสราเอลครั้งใหญ่เมื่อ 7 ตุลาคม 2566 หลังจากผ่านกระบวนการพิสูจน์ตัวตนโดยศูนย์นิติเวชศาสตร์แห่งชาติ โดยร่วมมือกับตำรวจอิสราเอลและคณะรับใบแห่งกองทัพ Military Rabbinate ผู้แทนของกองกำลัง IDF ได้แจ้งต่อครอบครัวอัครศรีว่าบุคคลอันเป็นที่รักของพวกเขากลับคืนสู่อิสราเอลและได้รับการพิสูจน์ตัวตนอย่างเป็นทางการแล้ว ตามการเปิดเผยของข้อมูลข่าวกรองและข้อมูลอื่นๆ ที่เผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้ นายสนธยา อัครศรีถูกลักพาตัวไปจากสวนผลไม้ในคิบบุตเบรี คิบุสบี แดอีเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 และถูกสังหารในเวลาต่อมาด้วยฝีมือขององค์กรก่อการร้ายฮามาสโดยร่างของเขาถูกนำไปในฉนวนกาซาและถูกประกาศว่าเสียชีวิตเมื่อ 16 พฤษภาคม 2567 รัฐบาลอิสราเอลกับ IDF ได้แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวอัครศรีรวมถึงประชาชนชาวไทยและครอบครัวของตัวประกันที่เสียชีวิตทุกคนและให้คำมั่นว่าจะทำงานอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อให้แน่ใจว่าตัวประกันที่เสียชีวิตจะได้รับการส่งคืนครบทุกคน